เมื่อสิ้นสุดฤดูกาลเก็บเกี่ยวผลผลิตข้าวนาปี จากผืนนาสีเขียวกลายเป็นสีทองเหลืองอร่าม เหลือเพียงตอฟางแห้งทิ้งไว้ในแปลงนาข้าว เพื่อรอฤดูกาลผลิตในฤดูกาลถัดไป แต่ยังมีเกษตรกรบางส่วนยังต้องดำเนินกิจกรรมการเกษตรเพื่อหารายได้ให้กับครอบครัว เนื่องจากปริมาณน้ำที่มีอยู่อย่างจำกัดในหน้าแล้ง ทำให้ไม่สามารถปลูกพืชได้ในช่วงฤดูแล้ง กรมส่งเสริมการเกษตรจึงได้จัดทำโครงการส่งเสริมการปลูกพืชใช้น้ำน้อยให้ได้มาตรฐานปลอดภัย เพื่อสร้างรายได้ให้แก่เกษตรกร โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างรายได้ในครัวเรือนให้แก่เกษตรกรในช่วงฤดูแล้ง ส่งเสริมให้เกิดการบริหารจัดการพื้นที่เพาะปลูกให้เหมาะสมสอดคล้องกับสถานการณ์ในพื้นที่ พร้อมส่งเสริมให้เกษตรกรมีความรู้ความเข้าใจในการผลิตพืชผัก สำนักงานเกษตรอำเภอหนองเรือได้ดำเนินงานโครงการส่งเสริมการปลูกพืชน้ำน้อยให้ได้มาตรฐานปลอดภัย เพื่อสร้างรายได้ให้กับเกษตรกร ภายใต้งบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 2567 โดยจัดอบรมถ่ายทอดความรู้ในด้านการจัดการพื้นที่ การจัดการน้ำให้เหมาะสมในช่วงฤดูแล้ง กระบวนการผลิตพืชผักให้มีคุณภาพ และทางเลือกการปลูกพืชน้ำน้อย แก่เกษตรกรผู้เข้าร่วมโครงการ เมื่อวันที่ 23 กันยายน 2567 โดยได้มีการจัดอบรมให้ความรู้ในเรื่องการจัดการพื้นที่เพาะปลูก การปลูกพืชใช้น้ำน้อย การใช้สารชีวพันธุ์ และการจัดการศัตรูพืช เพื่อให้เกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการได้นำความรู้ไปปรับใช้ในการทำการเกษตรในพื้นที่ของตนเอง ภายหลังจากการจัดอบรมได้มีการส่งมอบปัจจัยการผลิต ให้แก่เกษตรกรผู้เข้าร่วมโครงการ ได้แก่เมล็ดพันธุ์ผัก ตาข่ายกรองแสง เชื้อไตรโคเดอร์มา สารชีวพันธุ์กำจัดศัตรูพืช BT เป็นต้น โดยมีกลุ่มเกษตรกรเป้าหมาย 20 ราย คือกลุ่มแปลงใหญ่ทั่วไป พืชผัก หมู่ 8 ตำบลจระเข้ เพื่อให้โครงการดำเนินกิจกรรมอย่างมีประสิทธิภาพ เจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอหนองเรือจึงได้มีการลงพื้นที่ตรวจติดตามการดำเนินกิจกรรม พร้อมให้คำแนะนำปรึกษาแก่เกษตรกร เพื่อให้การดำเนินกิจกรรมมีประสิทธิภาพต่อไป